ไปดูดวง คนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะอังคารอังคารนี้เป็นยังไงมาแล้วจ้านั่นไงฮึบ อือหืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเชียวเดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาปนะชาววันอังคารโอ้โห <laughs> จะไปปราบใครคะเนี่ย เฮ้ยวันอังคารดูสิไพ่อีโก้ขึ้นมาเลยนะคะถือดาบนั่งตัวตรงแด่วเชียว อือหือดุจังเลยชาววันอังคาร โอ้โห <laughs> มีแต่ไพ่ดาบ <laughs> จะไปฟันหัวแบใครแบะเนี่ยชาววันอังคารโอ้โหวันอังคารจ๋า อาทิตย์นี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะจ๊ะที่รักนะ วันเสาร์ข้อหัวใจให้หมอจูนไปก่อนนะจ๊ะนะ อือหือ ฮันแน่วันอังคาร แต่แล้วแต่แล้วดุจังเลยอาทิตย์นี้หมอจูนจะไม่คุยกับคนวันเกิดวันอังคารนะคะดุมากเลย <laughs> เอ้ย มาดูในเรื่องของการงานก่อนนะคะในเรื่องการงานก่อนวันอังคารรู้สึกมีห่วงนะคะห่วงในเรื่องงานอาจจะมีงานรอให้ต้องสะสางมีงานให้จะต้องคอย เอ่อทำให้เสร็จเพราะว่าอาจจะสืบเนื่องมาจาก อาทิตย์ที่แล้วหรือเอออาทิตย์นี้วันหยุดยาวไหม ใช่ไหมคะวันหยุดหลายวันใช่ไหมอาจจะงานเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะมีงานสะสมรอวันอังคารอยู่นะคะนะทำอันนู้นห่วงอันนี้นะคะมีอารมณ์ประมาณนี้นะต้องจัดการให้เสร็จแล้วก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอย่าใช้อารมณ์ในที่ทำงานนะคะเดี๋ยวจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความเห็นไม่ลงตัวกันนะจ๊ะที่รักนะ อืมนะเรียบเรียงงานเนาะสำหรับใครที่รองาน รอสัมภาษณ์น่าจะต้องรอไปก่อนค่ะอาจจะช้านิดนึงนะคะที่รักนะ งานเงินการเงิน <laughs> เอ่อการเงินชาววันอังคารเขาบอกว่า ต้อง ต้องเริ่มรัดเข็มขัดนะคะตั้งแต่ได้ยินเสียงหมอจูนเป็นต้นไปนะคะที่รักนะเพราะว่า อาจจะ มีอาการที่ ถึงขั้นหมุนเงินได้นะคะถ้าหากว่าเราไม่มีการวางแผนวางแผนไว้นะคะนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายด่วนๆที่เราไม่เคยคิดว่าจะจะต้องจ่ายเข้ามานะคะชาววันอังคารนะ แล้วก็ในบางท่านมีเกณฑ์จะต้องจ่ายประกันรถประกันบ้านประกันสุขภาพประกันตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลย และในเรื่องของการเงินชาววันอังคารจ๋าให้ระวังมีเกณฑ์จะโดนพวกแก๊งด้วยนะคะแก๊ง คอลเซ็นเตอร์แก๊งอะไรพวกนี้ด้วยนะคะที่รักนะให้ระวังหน่อยเป็นมันเป็นแก๊งจากเป็นแก๊งข้ามชาตินะที่เขาขึ้นมาให้ระวังนิดนึงนะคะให้ระวังให้มากๆเลยช่วงนี้บริวารเองก็ดุนะคะไม่ใช่ชาววันอังคารดุอย่างเดียวนะ บริวารคนรอบข้างก็ดุเหมือนกันนะคะนะถือดาบคนละเล่มสองเล่มนะคะนะอือจะสู้หรอ <laughs> จะสู้รบกันเองซะแล้วนะคะนะวางดาบนะจ๊ะที่รักวางดาบแล้วก็คุยกันด้วยเหตุกับผลนะคะรักกันไว้รักกันไว้นะ นะคะ อืมช่วงนี้ทั้งชาววันอังคารเองแล้วก็คนรอบข้างเองก็มีแต่คนที่แบบว่า จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลจะตึงๆกันนิดนึงนะคะนะจะดุๆกันจังเลยนะคะช่วงนี้นะมีเกณฑ์เสียเงินนะจ๊ะชาววันอังคารขา เหมือนมีเสียเงินจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ให้ระวังแก๊งดีๆนะคะจะมีค่าใช้จ่ายในการไป เฉลิมฉลองอะไรด้วยนะเนี่ย อืม แล้วก็ในบางท่านอาจจะต้องซ่อมบ้านแปลงเรือนนะคะ โดยเฉพาะหลังคาบ้านพื้นทรุดฝ้าเพดานอาจจะรั่วอาจจะร้าวอาจจะน้ำซึมอะไรอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์ต้องซ่อมพวกนี้ด้วยเนาะนะคะนะแพลนการเงินให้ดีๆนะ อืมงานเงินความรัก ชาววันอังคารจ๋า ถ้าหากว่าชาววันอังคาร คนไหนนะคะนะมีรักแอบรักซ่อนระวังจะถูกจับได้นะจ๊ะที่รักนะ แล้วก็ในบางท่านชาววันอังคารเองอาจจะมีการจับได้ว่าคนรักมีเกณฑ์ที่ว่า มุสานะคะมุสาวาทานะคะ <laughs> มุสาเรื่องอะไรหรอหมอจูนบอกมาเดี๋ยวนี้แต่ต้องสัญญานะว่าจะเอาไปส่องแบบเงียบๆนะคะไม่เอาไปทะเลาะกันนะเดี๋ยวหมอจูนบาปนะจ๊ะ อาจจะมีการที่ว่าจับได้ว่าคนรักของตัวเองไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะนะมีรักสำรองมีรักแบ่งปันมีโลกใบที่สองนะคะชาววันอังคารถึงต้องถือดาบเยอะเลยนะคะนะบางคนก็เตรียมจะไปถล่มแล้วนะคะจะไปถล่ม โลกอีกใบหนึ่งอะไรอย่างนี้ใจเย็นๆนะคะนะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลใช้น้ำเย็นไปก่อนนะคะที่รักนะอย่าข้ามขั้นไปน้ำเดือดนะคะเนาะชาววันอังคารบอกอย่างไรเสีย ฉันก็เป็นที่หนึ่งนั่นแน่ฉันก็เป็นที่หนึ่งฉันคือ the Empress ฉันคือภรรยาฉันเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะจะมีอารมณ์แบบนี้นะเกิดขึ้น นะคะสำหรับคนโสดคนโสดเอ่อ ช่วงนี้คนที่เข้ามาอาจจะไม่ค่อยจริงใจนะคะอาจจะเจอคนปากหวานคนที่แบบว่าดูท่าทางจะสปอร์ตแบบอู้เลี้ยงของดีมีราคาพาไปดื่มไปกินไม่อั้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเขาต้องการแค่ตัวเราเขาไม่ได้เอาใจมาแลกใจนะคะเขาต้องการแค่ตัวแลกตัวนะคะเพราะฉะนั้น ตีตัวโสดเช่นกันจ้าชาววันอังคารนะคะถือตัวโสดไปก่อนนะคะนะอืมไม่มีมูลค่าเพิ่มนะคะแต่ว่าถือไว้ได้แหละดีนะคะจะไม่เสียจะได้ไม่เสียใจนะ สุขภาพในบางท่านนักดื่มให้ระวังอาการแห้งนะคะนะระวังจะปวดหัวความดันขึ้นได้ นะคะระวังคอเคล็ดด้วยเหมือนกันใครที่เป็นความดันให้ระวังในเรื่องความดันให้ดีๆนะคะแล้วก็ระวังแข้งขาหัวเข่าใครที่เป็นริดสีดวงยังไงก็รีบรักษานะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างแข้งขาหัวเข่าริดสีดวงนะบางท่านอาจจะต้องมีอาการมีเขาเรียกว่านะ มีเกณฑ์ที่จะต้องกรีดมีดลงเนื้อก็ได้นะคะอาจจะตรวจเจอแบบ ก้อนเนื้อหรืออะไรอย่างนี้เป็นซีสต์เป็นอะไรอะไรอย่างนี้บางคนก็อาจจะเปลี่ยนสะบ้าหัวเข่าเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะนะ อืมมีเกณฑ์แบบนี้เนาะ โชคลาภโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นนะคะยังไม่ค่อยเด่นเพราะว่าอารมณ์ของชาววันอังคารยังไม่คงที่นะคะ นะ อืม เอ่อสื่อนำโชคเผื่อว่าใครที่แบบรายวันอย่างนี้เนาะก็พูดกันกันไว้ถ้าไม่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ สื่อนำโชคได้แก่ เลขที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะแล้วก็ อายุพศเกิดคุณแม่แล้วก็ทะเบียนบ้านเลขหน้าไพ่มี สามสองศูนย์ หนึ่งห้าสองสีแดงสีเหลือง สีอะไรดีอะ สีน้ำเงินคือสีนำโชคของชาววันอังคาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทิตย์นี้ที่ ชาววันอังคารไปมูแล้วคือถูกโฉลกกับชาววันอังคารคือ พระแม่กวนอิมนะคะเจ้าแม่ทับทิม พระแม่อุมา แล้วก็ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะคะแล้วก็บ้านใครที่มีศาลพระภูมินะคะฝากตรวจเช็คนิดนึงว่าหลังคาอะไรมีอะไรลอยแตกหักร้าวหรือว่าพื้นทรุดไหมหรือนางรำข้างในแตกหักเสียหายไหมนะคะก็ทำการเปลี่ยนหรือว่าซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะคะเพื่อจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ